คือเมื่อวานเป็นอีกครั้งที่นายกลุงตู่ให้สัมภาษณ์เรื่องโผครม.
ค่ะ
นักข่าวก็แยงไปเรื่อยนักข่าวก็
เอาหน้าที่ไงเป็นหน้าที่
ถามนำไปเรื่อย นักข่าวก็ถามด้วยคำถามปลายปิดไปเรื่อย
แซะไปเรื่อยๆเผื่อจะได้
แซะไปเรื่อยแซะเรื่องปรีดีดาวฉายจบหรือยัง ไพรินทร์ชูโชติถาวรจะมาหรือไม่อะไรประมาณนั้น
ไพรินทร์ล่ะ แล้วอาจารย์แหม่มล่ะเออเห็นไหม
อาจารย์แหม่มของคุณแมวสาว
จะไปนั่งเก้าอี้ตัวไหนยังไงเออ
ได้ข่าวว่าชื่อหลุดโผไปแล้วโค้งสุดท้าย
กลับเข้ามา ในโผอีก
โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายป๋าดัน
เออ
ได้กลับเข้าโผอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนั้นไม่รู้ใครดันนะ
ไม่รู้ใครดันเออ ไม่รู้
ไปฟังลุงตู่ให้สัมภาษณ์อีกทีได้ไหมฟังทุกคำนะฟังทุกคำนะ
เชิญค่ะ เชิญค่ะ
ชื่อที่สรุปมาจากสื่อหนังสือพิมพ์สื่อหนังสือพิมพ์เป็นคนปรับผมอ่ะเป็นคนปรับคอรมอเปล่า ก็เป็นเรื่องของท่านท่านจะเสนอใครมาก็เสนอมา ก็กำลังทำอยู่ ก็กำลังทำอยู่ไงเรามันก็ต้องมันต้องหาคนเป็นนะมาจากที่ไหนอย่างไรที่ไปที่มาอย่างไงและที่จะตรวจสอบคุณสมบัติใช่ไหมตอนนี้ก็ต้องถามว่าเขารับหรือเปล่าอีกอันหนึ่งด้วยนะผมต้องทำให้มันเกิดความสมดุลนะนะทั้งสองอย่างนะท่านก็รู้ว่าวันนี้ผมก็ต้องดูทั้งการบริหารทั้งในเรื่องการเมืองด้วยอะไรด้วยใช่ไหม เรื่องพรรคการเมือง นะวันนี้ปัญหามันก็มีเยอะแต่ผมสู้ไหวนะ อะไร เขายังไม่ยืนยันชัดเจนนะ อืม ก็ผมกำลัง พูดต่ออยู่เนี่ย นะก็ก็ให้กำลังใจดีครับให้คนเขาเข้ามาดิ ให้คนก็ร่วมมือกับรัฐบาลดิ นะไปดักหน้าดักหลังกันหมดแล้วใครจะมาล่ะคะเนี่ยใช่ไหมให้เขาลองมาพิสูจน์ฝีมือดูก่อนที่ว่าเออถ้าใครเข้ามาได้ใครพิสูจน์ฝีมือ นะหกเดือนปีหนึ่งได้ไหมใช่ไหม ไม่ดีเดี๋ยวก็ปรับใหม่ก็ได้ไม่ได้ปรับทีเดียวเมื่อไหร่ ก็มันก็ต้องปรับตำแหน่งที่ว่างมั้ง ว่างแต่ผมปรับได้นี่ ผมก็ต้องก็ต้องดูในภาพรวมด้วยใช่ไหม อ่ะนะ ผมปรับมาหลายทีแล้ว ทำไมนะ ทำไมต้องอยากรู้ด้วยล่ะ มันขั้นตอนการบริหารของผม บางเรื่องเนี่ยมันก็พูด ก็คุยกันได้ ก็ความหวังกับผมผมก็มอบความหวังกับท่านด้วยนะหวังว่าเราก็ได้ครม.ที่ ที่ดีนะในวันข้างหน้านะในเรื่องการทำงานเพราะมันมัน ทุกคนก็ต้องกระตือรือร้นไม่ว่าจะใครก็ตามอ่ะนะไม่ใช่แบบวันนี้การเมือง เอ่อเป็นเรื่องเดียวที่เราต้องแก้ปัญหาไม่ใช่ต้องนึกถึงนายกบ้างสินะเรื่องการบริหารส่วนราชการก็เหมือนกันเรื่องของกฎหมายเรื่องการปรับกฎระเบียบเยอะแยะหมด ก็ถ้าเชื่อมั่นนายกก็ก็ต้องเชื่อมั่นนะก็ขอให้เชื่อมั่นต่อไปว่าพยายามจะทำให้ดีที่สุดแต่ถามว่าจะถูกใจทุกคนไหม ถูกใจทุกคนได้ไหมนั่งตรงนี้ จ้ะ อะไรไม่เกินอะไม่เกินไม่ วิ่งกับใครอ่ะ ก็หนึ่งก็คือในพรรคก็เรื่องของพรรคเขาเขาก็เสนอมาอันนี้อะไรที่มันรัฐบาลก็ต้องรับฟังใช่ไหมเพราะเป็นเรื่องของพรรคการเมืองใช่ไหมนายกก็จะไปต้องดูในเรื่องโน้นด้วยนะ วันนี้รัฐบาลมาจากการเลือกตั้งมันว่าไงล่ะกลไกมันว่าไงเพราะนั้นทุกคนถ้ามันถ้าเหมาะสมก็ก็เป็นแล้วก็พิสูจน์ฝีมือกันมาก็แค่นั้นเอง เอาละ กลางเดือนหน้านี่แหละ จ้าขอบคุณ
อากับกริยาภาษากายของลุงตู่เมื่อสักครู่
สบายๆเนาะ
เดินหนีนักข่าวเพราะนักข่าวพยายามที่จะไล่ต้อนเรื่องอาจารย์แหม่ม
ใช่ ทำเป็นตึกตึกตองตรองแล้วก็ไม่ตอบ อืม
พอจี้เรื่องอาจารย์แหม่มเดินหนีเลย
อืม
คืออย่างนี้ไปเดี๋ยวเสียงนักข่าวที่ถามไม่ค่อยเข้าไมค์ไปเดี๋ยวจะสับสน
ค่ะคำถามแรก
นักข่าว นักข่าวก็ถามเรื่องรายชื่อครม.ใหม่ ว่อนตามหน้าหนังสือพิมพ์แบบชัดเจนหรือยัง
ชัดเจนหรือยัง โดยเฉพาะชื่อดรไพรินทร์กับ
ไม่ไม่คือคือคำถามแรกที่เขาถามบอกว่า
เอาคำถามแรกใช่
คือคือโผครม.เนี่ยมันว่อนหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์แล้วก็เปลี่ยนได้ทุกวัน
อืม อืม
ตกลงอะไรจริงอะไรไม่จริงอะไรประมาณนั้น
ค่ะ
นายกลุงตู่ก็แซวกลับก็หนังสือพิมพ์เป็นคนปรับครม.เหรอ
อืม นั่นสิ
เสนอโผครม.ได้ทุกวันแล้วก็เปลี่ยนโผได้ทุกวัน
อืม เอ๊ะ เราจะโดนไหมเนี่ย วันนี้เราก็มีโผล่ไหม อืม
ขณะเดียวกันนักข่าวก็ถามเรื่องดรไพรินทร์คุณปรีดาวฉายสองคนนี้ชัดเจนหรือยังแต่คำถามที่สะดุดเลยนะเขาบอกว่าเขาก็ยังไม่ยืนยันชัดเจน
เขาหมายถึงดรไพรินทร์และคุณปรีดีดาวฉายใช่ไหม หรือใคร
ก็นักข่าว นักข่าวถามสองคนนี้ไง
อืม
ถามว่าดรไพรินทร์คุณปรีดีชัดเจนแล้วใช่ไหม นานายกตอบว่าเขายังไม่ยืนยันชัดเจน ก็ขอให้ทุกคนก็ให้กำลังใจคนที่เข้ามาสิ ไปดักหน้าดักหลังเขาใครจะกล้าเข้ามา
อืม ใครจะกล้าเข้ามา อืม
แล้วก็ถามต่อว่าท่านนัก ท่านนายกได้ข่าวว่าท่านนายกต่อสายไปหาลุงกำนันจะไปแลกไปแลกเก้าอี้รัฐมนตรีแลกกระทรวง
อืม
อะไรประมาณนั้น
อืม
นักข่าวก็ถามว่านักข่าวก็ถามต่อ ตอนเนี้ย ประชาชนเขาก็อยากให้มีความชัดเจนกันสักทีหนึ่งนักการเมืองเขาจะได้เลิกวิ่ง ชิงตำแหน่งกันสักทีหนึ่ง
อืม
และสุดท้ายเลย เอานะท่านนายกโผครม.มันจะจบเมื่อไหร่ครับแกก็บอกว่าไม่เกินกลางเดือนหน้า
กลางเดือนหน้า กลางเดือนหน้านะ เสร็จแน่นอน
อืมเอาละครับ